สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า machi koro นะคะ ธีมเกมเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเราจะแข่งขันการสร้างประเทศญี่ปุ่น แล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างความเจริญให้กับประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในเกมเนี่ยจะมีเป้าหมายนะคะที่ให้ทำก็คือเราต้องสร้าง การ์ดสีเหลืองสี่ใบนี้นะคะ เป็นสิ่งปลูกสร้างสี่อย่างที่เราต้องสร้าง ก็ถ้าเราถ้าแบบว่ามีใครสามารถสร้างเจ้าการ์ดสี่ใบนี้สำเร็จก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเซตแล้วก็วิธีเล่นกันนะคะ ค่ะก็วิธีเซตคร่าวๆเนี่ยก็คือเราจะจัดให้หมวดหมู่สีสีเดียวกันก็คืออยู่ด้วยกันนะคะ ก็เนี่ยเราจะแจกเงินนี่คนละสามบาท นะคะ ก็ตอนเริ่มเล่นเนี่ยเขาก็จะมีการ์ดเริ่มต้นให้ มีการ์ด ที่นากับร้านเบเกอรี่นะคะ นี่วิธีสังเกตตอนจัดการนะคะก็คือว่าที่นากับเบเกอรี่เนี่ยข้างล่างทางมุมซ้ายเนี่ยเขาจะไม่มี ไม่มีราคา ก็คืออันนี้ไว้เป็นตัวเริ่มสตาร์ทในการเล่นเกม อ่า ก็เดี๋ยวโบอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะคะ ก็คือถ้าเป็น เกมนี้ค่ะเราจะเล่นโดยการทอยลูกเต๋า ตอนแรกเราจะมีลูกเต๋าแค่ลูกเดียว ทอยเต๋า อ่า เมื่ออ่ะมาดูการการ์ด การ์ดสีเขียวเนี่ย สมมุติว่าเราทอยเต๋าเนี่ย เรา เราเท่านั้นนะคะที่เป็นคนได้ สมมุติว่าโบทอยได้ปุ๊บปุ๊บออกมาเป็นเลขสาม โบก็จะนี่เลย ได้หนึ่งบาทจากธนาคาร เพื่อนๆก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ นะคะ โอเค ส่วนการ์ดสีฟ้านี่การ์ดสีฟ้า การ์ดสีฟ้านี้ก็คือใครก็ตามที่ทอยเต๋า ทุกคนได้หมด หมายความว่าสมมุติว่าโบอ่ะ เอ่อโบไม่ได้เล่นแล้ว ตอนตอนนี้เป็นเพื่อนโบเล่น เพื่อนโบทอยเต๋า เอาเป็นเลขหนึ่ง ตอนนี้โบมีที่นาอยู่หนึ่งใบ โบก็จะได้หนึ่งบาทจากธนาคาร เพื่อนอีกคนหนึ่งก็จะได้หนึ่งบาทจากธนาคารเหมือนกัน ก็คือการ์ดสีฟ้าเนี่ยส่งผลให้กับผู้เล่นทุกๆคนนะคะ การ์ดสีแดง อ่า อย่างร้าน กาแฟนี่ ชุบ ถ้าอันนี้ค่ะเป็นเหมือนกับว่าคนอื่นทอยเราได้เงินประมาณว่าเหมือนกับมีคนมากินกาแฟที่ร้านเราอะค่ะ ถ้าเรามีหลายๆใบเราก็ได้หลายบาทนะ นี่ ให้ดู โอเค การ์ด สีม่วง สีม่วงเนี่ยค่ะ ก็ เราต้องทอยเองถึง ถึงจะได้ผลลัพธ์ตามหน้าการ์ด อ่า ค่ะตอนเล่นเนี่ยในหนึ่ง turn สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ในหนึ่ง turn เนี่ยให้เลือกทำ อ่า ก็คือ ซื้อ เอาเงินตัวเองนะคะ จ่ายเงินเพื่อซื้อการ์ดเมื่อกี้ที่เยอะๆนะคะ ในท้องตลาด หรือถ้าแบบซื้อไม่ได้ก็ผ่านไป เกมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วิธีการเล่นง่ายมากๆเลย สมมติว่าคนนี้เป็นคนเริ่มก่อน อ่ะ ทอยเต๋า ทอยเต๋ามาได้หนึ่ง ออกมาได้หนึ่ง หมายความว่าทุกคน ที่อยู่รอบๆเนี่ย แม้แต่ตัวเขาแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้รับเงิน ได้รับเงินหนึ่งบาทจากที่นา ก็หนึ่งบาทจ่ายให้เขาไป จ่ายให้เพื่อน อันนี้คือเงินจากธนาคารนะคะ ทีนี้ตอนนี้เขามีเงินอยู่สี่บาท สี่บาทก็เลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าซื้อที่นาเพิ่ม อ่า วิธีการซื้อนะคะ ก็ให้ดูมุมซ้ายล่างนี้ นี่ เขามีอยู่สี่บาท ซื้อที่นาหนึ่ง หนึ่งผืน ก็จ่ายหนึ่งบาทให้ธนาคาร แล้วก็ ก็ได้ที่นาเพิ่มค่ะ สมมุติว่าใครทอยได้หนึ่งอีกเนี่ย เขาก็จะได้ อินคัมสองบาทแหละ ต่อมาตาคนข้างบน ทอยออกมาได้หก หก เขามีการ์ดแล้วแต่ว่าเขายังไม่มีตัวเลขที่เป็นเลขหกเลย ก็ยังไม่ได้อะไรค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็มีเงินอยู่ นี่ สี่บาทแล้ว สี่บาทซื้ออะไรดี ซื้อนี้ ร้านกาแฟนะคะ ก็จ่ายสามบาท จ่ายสอง จ่ายสองบาทค่ะ โทษที จ่ายสองให้ธนาคาร แล้วก็ อ่า เป็นเจ้าของร้านกาแฟ ต่อมาก็เป็นคนนี้เล่น ทอยเต๋าได้หกเหมือนกัน ซื้ออะไรสักอย่างดี ซื้ออันนี้ นี่ จ่ายหนึ่งบาท แล้วก็วนกลับมาที่คนเดิมนะคะ ก็เกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยค่อยๆสะสม แล้วก็สร้างทรัพยากรนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้คนทางซ้ายเนี่ยค่ะ เขามีเงินมากพอแล้ว เขาก็เลือกที่จะ อ่า เอาเงินไปซื้อ การ์ดสีเหลืองเนี่ยค่ะ ที่เป็นเป้าหมายของเขาในการสร้างนะคะ หนึ่งใบก็คืออันนี้ พอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า การ์ดก็จะบอกว่าให้เราสามารถทำ action อะไรได้นะคะ ก็อย่างอันนี้เขาบอกว่าคนเนี้ย คนทางซ้ายบนเนี่ย สามารถที่จะ ใช้ลูกเต๋า หนึ่งหรือสองลูกในการทอยได้ อ่า เพราะฉะนั้น เอ่อ การ์ดพวกนี้เวลาซื้อค่ะ อาจจะซื้อเบอร์ยี่สิบสองก่อนก็ได้นะ หรือว่าซื้อเบอร์สิบก่อนก็ได้ค่ะ มันไม่จำเป็นต้องซื้อเลขน้อยๆก่อน ก็วิธีการเล่นเราก็ต้องมาดู เป้าหมายเราด้วยว่า เออ เฮ้ย อันไหนมันเอื้อประโยชน์แก่เรา แล้วเราก็ ค่อยๆสร้างนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เล่นสักพักหนึ่งเนี่ยเกมก็จบลงแล้วนะคะ เราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือคนนี้นี่เองเย่ ก็เกมนี้เป็นเกมที่โบว่ารู้สึกว่าเล่นสั้นๆง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานประมาณ สามสิบ นาทีก็เล่นเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเล่นได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยดูมีภาพน่ารักน่ารักเห็นไหม อ่าเล่นกับเด็กๆก็ได้นะเกมนี้ เพราะว่าเคยเล่นแล้วเด็กๆก็รู้สึกชอบเหมือนกัน ก็อธิบายง่ายๆค่ะ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนชวนแบบเพื่อนๆให้มาลองเล่นกันนะคะ